ฝนตก มืดทึมเทาสุดๆ จะรอดไหมแล้วงานเป็น outdoor จ้ะ
ถ้าให้แจ็คกี้ยืนอยู่ตรงหน้าแม่ต่อไปเรื่อยๆ แจ็คกี้จะเปลี่ยนใจและถอดเสื้อผ้าชุดนี้ไปเผาทิ้งทันที
1 2ชีสโอเค เซลฟี่เท่ากับสนิทจ้ะจบ Lady Jackie ค่ะ
ใครนะจะรู้จักปะ แจ็คกี้จ้า
เดี๋ยวเสก
ว่า
วันนี้ฉันอยากจะทานไปในส่วนของคาปูชิโน่
ยา
ขอแบบร้อนแค่ประมาณ 35 องศาเซลเซียส
ยา
แล้วก็ใส่น้ำแข็งประมาณ 1 ก้อนกับอีก 1/4 หลังจากนั้นฉันจะรับประทานไปในส่วนของสโคน
โอเค ได้ค่ะ
แต่ว่าต้องเป็นสโคนที่มาจากประเทศฝรั่งเศสตอนเหนือ
อู้
เอียงทางซ้ายเท่านั้น
เออ
หาแหลกเองแล้วกลาง
สโคนที่เอียงซ้ายอะย่อ
สโคที่มาจากฝรั่งเศสทางเหนือเอียงซ้ายจ้า
เอียงซ้ายมันไม่ได้เป็นแบบแบบเขาเรียกเฉียง
แปลว่าแ
ใจนึกคิดไม่ดีอ่ะ
เหนือ
ม่ไม่เคยฟังเพลงของริฮาน่า
ยังไง
Turn the left turn the left เนี่ยมาจากตรงนี้
บิยอนเซ่จ้ะ ไปไหนคะเนี่ย
วันนี้นะคะดิฉันเนี่ยด้วยความที่นั่งอยู่เบาะหลังมันเป็น feel เหมือนแบบขออัญเชิญองค์มหาราณีและมหาราชาเธอนึกออกไหมคือฉันรู้สึกว่าวันนี้ฉันดู rich ดูแบบดูลงตัวที่ไม่ลงตัวเธอ
เพราะวันนี้เราจะไปงานแสดงความยินดีกับ
เพลงใหม่ของคุณพีพีกฤษฏ์
Oh my god
ซึ่งเขาได้ทำเป็น feel เหมือนหนังสั้นชื่อเพลงว่าเส้นเรื่องเดิมแล้วเขาก็จะมีการแบบว่าเปิดตัวยิ่งใหญ่อลังการที่พารากอน
เซ็นทรัลเวิลด์
เราจะขับรถไปกันที่ Central World เพื่อที่จะไปดูเพราะว่าพระเอกของหนังสั้นเรื่องนี้ก็คือคุณ
นายณภัทร
ว้าว
แล้วก็คิดว่าวันนี้เนี่ยทุกอย่างดูแจ่มใสค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ฝนตก แต่ว่าตอนนี้คือฝนหยุดตกแล้วด้วยอานิสงส์ของประกบเห็นเขาว่ากันว่าประกบได้ทำการปักตะไคร้เรียบร้อยแล้วงานในวันนี้นะคะอานิสงส์ของประกบ
ปักตะไคร้
จะช่วยอะไรได้หรือไม่เพราะดูจากฟ้าแล้วด้านซ้าย
สดใสเนอะมืดทึมเทาสุดๆจะรอดไหมแล้วงานเป็น outdoor จ้ะ
และต้องนั่งดูหนังและจะรอดไหมเขาคนนี้จะทำได้หรือเปล่า
เพลงชิงร้อยชิงล้านขึ้นได้เลยค่ะ
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ฝนหยุดตกแล้วทุกอย่างดูแจ่มใสค่ะทุกอย่างดูแจ่มใสค่ะ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำแล้ว
ก็คือเราถึงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่ลานจอดรถนะคะและด้วยความที่
มันใกล้จะถึงเวลาเริ่มงานแล้วเราก็เลยเดี๋ยวจะปิ้วปิ้วขึ้นไปเลยเดี๋ยวขอดึงกระโปรงก่อนต้องใช้เวลาดึงกระโปรงประมาณ5 นาทีเพราะว่ากระโปรงคือขึ้นมาอยู่บริเวณหัวนมแล้วนะคะโอเคค่ะไปแล้วเดี๋ยวเราดูเพราะว่าตั้งแต่มาก็คือฝนยังไม่หยุดตกจ้ะ ตกหนักด้วย
การได้เลยค่ะวันนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
สวัสดีค่ะ แม่ขอถามว่าธีมใช่ไหมมันเป็นธีม
ไม่มีธีมเรามาเป็นการแต่งหน้าทำผมเพื่อให้เกียรติงานน้องพีพี
นี่คือเส้นเรื่องเดิมของน้องๆทั้งคู่
ใช่เส้นเรื่องเดิมคืออะไรคะลูก
เสื้อมีเส้น
อ๋อ เรามีกิมมิกละแต่เราว่ามันมีเพชรเหนือความคาดหมายจริงๆไม่อยากให้แม่คอมเมนต์นิดนึงการแต่งตัวของบ้านเด็กบ้านดาวของหนู
แม่บอกไปเลยค่ะ แม่พูดไป
ลูกสาวรับได้
ลูกสาวรับได้แม่พูดไป
แม่พูดไป
ณจุดนี้แม่ขอยืนยันคำเดิมว่า
ถ้าให้แจ็คกี้ยืนอยู่ตรงหน้าแม่ต่อไปเรื่อยๆแจ็คกี้จะเปลี่ยนใจและถอดเสื้อผ้าชุดนี้ไปเผาทิ้งทันทีทำไมคะ
แม่จะไม่ขอคอมเมนต์เพิ่มเติม
บอกมันสั้นมากเหรอครับแม่
แม่ขอบอกว่าลายลูกไม้มันเจ็บใจแม่มาก เจ็บใจแม่มาก มันเจ็บใจแม่มากและ cutting นั้นมัน
บ่ได้
มันเจ็บมาก
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า
เออเดี๋ยวจะเลิศมากตูดเลิศแล้วตูดขึ้นแล้วค่ะ ออกแล้วค่ะเลิศ
เนี่ยฉันงงมากเลยเพราะบ้านเราเป็นแบบไหนอะชอบให้กีออกคืออะไรฉันไม่เข้าใจ
เป็นตัวแม่ตัวมัม
ใช่ค่ะแม่ให้เขารู้เลยว่าเรามีช่องคลอด
กูไม่มีกูไม่มีกูไม่มี
นี่ค่ะกิจกรรมบ้านเรานะคะก็คือถ่ายรูปก่อนค่ะถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปนั่งนะคะงานทันไม่ทันไม่เป็นไรแต่ว่าต้องมีรูปก่อน
แล้วบรรยากาศเป็นไงคะ
บรรยากาศก็สดใสค่ะดูเป็นฟ้าที่ถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจซะ
ปันเขาให้ยืมรองเท้าปะชีวิตจะดีขึ้นเยอะ
พี่วีลองสิ
จริงพี่วีก็น่าจะใส่ได้มันก็ matching ปะถ้าผมสูง 190 นะ <laughs> บอกเลยผมเชื่อใจทุกคนหวานเจี๊ยบก็หวานเจี๊ยบเหอะใครมา
ไม่รู้แหละ
อันนี้แน่เลยอ่ะที่เป็นวงดนตรีปะหรือโอบ
เก้าหรออ๋อออฟกันมา
เขาเป็นเพื่อนสนิทกัน
เขาแต่งตัวสบายๆมากเลยอ่ะ
เจ๊ง
ไปดูเราดิไปดูเราดิ
ตอแหลปะ ตะกี้แอนโพกด้วยเอาตูดออกมาลูก ตะกี้เอานมเอ้ยออกค่ะลูกเอาออกเรื่อยๆถ้าประจำหนูอะ ท่าอะไรของมึงอะ ที่มึงชอบทำอะ
ชีวิตกูต้องพบเจอกับอะไรบ้าง พี่ต้องเลือกแล้วว่าพี่จะเลือกเจ้าสาวชุดนี้หรือเจ้าสาวชุดไม้
แซ่บขอแซ่บเลยนะคะขอแซ่บสามคน
มีธีมไหม
ไม่มีจ้ะเมียทั้งสองเมียทั้งสอง อ่ะงานเริ่มแล้วเธอเดี๋ยวขอไปทำงานก่อนนะ
กี้มาเดินกับตู้เซฟพี่เดินกับปันปันเราจะได้เดินแบบ คู่กัน
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า
<laughs>
สองสวัสดี ครับเจอกันอีกแล้ว แล้วก็น้องพีพี สวัสดีครับผม
สวัสดีครับก็ซิงเกิลใหม่ของพีจะเป็นชื่อว่าเส้นเรื่องเดิมครับ Rerun ครับ
เส้นเรื่องเดิมเนี่ยคำนี้มันอาจจะแปลมันคือก็แปลว่าเรื่องที่เราเห็นซ้ำๆซ้ำๆอยู่บ่อยครั้งแล้วทำไมถึงได้มาเป็นชื่อเพลงนี้พี่
ต้องบอกก่อนว่าจริงๆ เพลงนี้มันเป็นซิงเกิลที่ 3 นะครับผมตั้งแต่เปิดค่าย ppkritt Entertainment มา คือเรารู้สึกว่าเราทำเพลง medium มา 2 เพลงแล้ว แล้วก็จะมีจังหวะหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะทำเป็นเพลงที่เป็นเพลงช้าแล้วกันครับผมก็เลยได้เป็นเพลงเส้นเรื่องเดิมออกมาครับแล้วก็ที่มันเรื่องว่าเส้นเรื่องเดิมเนี่ยเพราะว่าจริงๆเหมือนเพลงนี้มันจะพูดเกี่ยวกับความสัมพันธ์เราเคยผ่านความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยณตอนนี้ที่เรามีความสัมพันธ์ที่มันดีอยู่เนี่ยเราก็กลัวเหมือนกันนะว่ามันจะกลับมาเป็นแบบเป็นเส้นเรื่องเดิมหรือเปล่า
พยายามจะพอขึ้นเครื่องบ่อยมันก็แบบจะแบบไปฟัง interview ของพีพีฟังเรื่อง perspective ที่เขาพูดถึงความรักอะไรเงี้ยก็ใช้วิธีแบบนั้นเอา
พอด้วยเนื้อเพลงอะไรออกมาแล้วเนี่ยปกติเราทำเป็น MV ใช่ไหมครับรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยมันเสียดายมั้งหมายความว่าอยากทำให้มันขยายอารมณ์เพิ่มอยากให้เห็นภาพแบบของสิ่งที่ต้องการที่จะเล่าเพิ่มอะไรเงี้ยครับผมก็เลยได้คิดกับพี่เบลกันว่าเอ้ยเราทำหนังสั้นกันไหมแล้วเราก็พยายามตามหาแบบผู้กำกับอะไรเงี้ยครับซึ่งเราก็ได้พี่สองมาทำครับ
ผมก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆในโปรเจกต์ของพีพีนะครับตอนทำงานก็ถ่ายทำมา2 วันสนุกสนานมากทั้งทีมของพีพีก็คือดูแลดีน่ารักมากๆเลยพีเองก็น่ารักแล้วก็เก่งมากๆเลยนะครับ
ทุกคนพร้อมกันฮะ 4 3 2 1 เชิญรับชมครับ
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า รู้จักกันมา แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า
ปันปันเป็นยังไงคะ
ดีมากค่ะ MV ชอบมาก
MV ยังไม่มาเลยลูก ชอบลง MV มาวันที่19แต่ชอบไปก่อนได้ ชอบไปก่อนได้
ชอบไปก่อนได้
ชอบไปก่อนได้ ขอบคุณพี่แจ็คกี้นะครับ ขอบคุณปันปันขอบคุณพี่บีแล้วก็ขอบคุณตู้เซฟด้วยนะครับ มาให้กำลังใจกันถึงวันงานเลย มีดอกไม้ลูกโป่งด้วยกำลังฮิตเลยช่วงนี้กำลังฮิตเลย
แต่ผู้ชายหยุดจ้ะ
ฉันว่าละกล้องเมื่อกี้ถ่ายฉันชัดหรือเปล่า ถ่ายแต่ผู้ชาย พี่วีคิดว่า short film ของคุณพีพีจะล้านวิวภายในกี่นาทีคะ
68 นาที
แล้วก็ต้องขอเรียนเชิญ
นี่ว่าไม่ถึง 10 นาทีอ่ะ 15 นาทีอ่ะ ไม่ถึง 15 นาที
ป๊าป๊ามามาทั้งทีนะ
เราก็จะเป็นคนหนึ่งในนั้น ติดตามตอนต่อไป
1 นาที เวอร์ไปปะไม่รู้
ไม่เวอร์นะ ทุกอย่างพีพีเคยทำมาแล้ว
เป็นแบบ new record
new record เราติดตาม
สวัสดีป๊าป๊าสวัสดีมาม่าด้วยนะทุกคน
ขอบคุณค่ะคุณเซฟเยกอฟ
ร้องไห้ค่ะจบ ฉันว่าไม่เกินชั่วโมงครบแล้ว
ไม่เกินชั่วโมงประมาณ 59 นาที
ฉันให้อยู่ที่
49 นาที 38.95 วินาที
โอ้ละเอียดเลยขนาดนั้นนะเอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันแต่นี่มั่นใจเต็มร้อยเลยว่า ไม่ถึง 30 นาทีครบล้านวิวแน่นอนจบ
ระหว่างที่เรากำลังรอพีพีอยู่นี้นะคะ ก็ให้คุณวีรวีและคุณตู้เซฟทำการตก
แฟนคลับค่ะ น่าจะเป็นแฟนคลับต่างชาติจากประเทศใดประเทศหนึ่ง ซึ่งดิฉันดูจากสายตาแล้วเนี่ย
น่าจะเป็นแฟนคลับชาวจีน เพราะว่าดูจากสำเนียงการพูดเอ่ยของเขา
ขอบคุณมากค่ะ อันนี้คนไทยเนาะ โอ้โอเคจ้ะ
คนไทย ฉันก็ไปบอกเขาว่าเป็นคนต่างชาติ คนต่างชาติฉันบอกเขาเป็นคนไทย
Welcome to Thailand นะคะ Do you have elephant pants หรือยัง elephant pants อ่ะ Do you have elephant pants? Oh, not yet, not yet. Not yet เหรอ You have to buy inside นะ โอเค อ๋อ โอเค เหมยลี่ไหม
แปลว่าอะไรอ่ะ
เหมยลี่คือน่ารักไหมเหมยลี่ไหม สุดๆโอ้ยเพียวเลี่ยงนะ มารัวแล้วกูฟังไม่รู้เรื่องแล้วโอ้ยขอบคุณเจ้าตอนนี้ skill ฉันนะ ต้องพูดได้ทุกภาษา เข้าใจไหมฉันต้องรับบทเป็นมัคคุเทศก์สาวพูดทุกภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาจีนภาษาเหนือไทยเวียดนามหรืออะไรก็แล้วแต่ฉันพูดได้ตอนนี้เวียดนามหรือเปล่าสวยๆเนี่ยโอ้เป็นคนจีนเหรอเฮ้ยทำไมวันนี้ฉันไม่เจอคนเวียดนามเลยฉันอยากเจอคนเวียดนามมาวันนี้
ทำไมอ่ะ
เพราะฉันใส่ชุดเวียดนามไง
แล้วเราต้องเต้นโชว์นะ ถ้าเจอคนเวียดนามอ่ะ
ไอ้พุทธอันนันไตนะ
ทำไร
ฉันเปิดกล้องแล้วจ้ะ เตรียมพร้อมเซลฟี่จ้ะ เซลฟี่เท่ากับสนิทจ้ะ จบ ตามไป เยเซอย่าให้ผิดหวัง ไปคุณพี่ พร้อมแล้ว กล้องพร้อมแล้ว
ยังได้กันยังครบแล้วเนาะ
ขอสื่อต่างประเทศตรงนี้นิดนึงค่ะ สื่อต่างประเทศ
อ่ะเธอเริ่ม
แม่ก่อนหนูเหรอ
เออเธอเริ่มก่อน
โอเค เริ่มก่อนพี่หันมาทางนี้ค่ะ ถ่ายรูปค่ะ1 2ชีสโอเค ต่อ คิดว่า short film จะล้านวิวภายในกี่นาที
ภายใน 14 วินาที
ก่อน
ได้เท่าไหร่ก็โอเคแล้วล้านวิวเมื่อไหร่ก็ได้ครับ
โอเค ขอให้เจริญงอกงามอยากให้เป็นแบบ 14 วิอย่างที่พูดไปจริง
งั้นเธอต้องบอกก่อนว่าเธออยากให้ถึงเท่าไหร่
ขอ1 ล้านวิวภายในสัปดาห์นี้แล้วกัน
ฉันว่า
19 นาที
2 วันก็ได้แล้วป่ะล้านนึงอ่ะ
สำหรับ short film เส้นเรื่องเดิมนะครับผมก็จะเป็น short film ที่ขยายความมาจากเพลงเป็นซิงเกิลที่3ของพีเนี่ยครับเพลงเส้นเรื่องเดิมนะครับก็ปล่อยไปแล้วทั้ง YouTube Channel นะครับผมตัว short film ก็ปล่อยแล้ววันนี้เลยนะครับแล้วก็ไปดูกันได้ที่ ppkritt Entertainment แล้วก็ตัวเพลงเนี่ยที่สตรีมมิ่งทุกช่องทางครับผม MV วันที่ 19 นะครับ
ดูจนจบเมื่อกี้ชอบซีนไหนที่สุด
ชอบซีนแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยเพราะรู้สึกว่าแบบ
แจ็คกี้ชอบซีนบนเตียง
ชอบซีนบนเตียงชอบซีนขอเป็นแฟนเพราะว่าอยากมีชีวิตแบบนั้นบ้าง
ใช่ไหม นิดหน่อย
แล้วเธอชอบซีนไหนซีนคุกกี้คืออันไหน
ก็ได้เขาแบบเป็นแฟนบนเตียงนี่ไงที่แบบว่าโอเคคือจริงๆมันเป็น symbolic ในนี้ด้วยแหละว่าคำว่าโอเคแล้วก็จะเห็นมาตั้งแต่ต้นแล้วแล้วก็ตรงกลางก็จะบอกว่าเป็นแฟนกันก็โอเคจนสุดท้ายกลับมาดีกันก็เป็นโอเค ก็จะเป็นคำว่าโอเคเนี่ยหลายๆ
แต่ใน short film เธอไม่ได้ตอบนี่ว่าเธอจะโอเคหรือไม่โอเค เพราะว่าผู้ชายก็บอกว่าไม่มีเธอ
เพราะเขามีพี่ใบเฟิร์นแล้วไงเพราะเขามีพี่ใบเฟิร์นแล้วไง
แรงมากนะ
ไม่แล้วไปต้องชักสีหน้าด้วยงงมาก
เพราะเขามีพี่ใบเฟิร์นแล้วไงไม่เกี่ยวเป็นแบบอารมณ์
อ๋อ
เป็นอารมณ์เฉย
โอเคอ่ะสำหรับพี่บีพักผ่อนค่ะ
บ๊ายบายครับ
สื่อต่างประเทศขอบคุณมาก
โอเคครับ
ค่ะสื่อต่างประเทศ
สวัสดีครับ
เอาละค่ะ แม่จบช่องหนูหนูจบช่องแม่ค่ะไป
โอเคค่ะ Lady Jackie วันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ความสนุกสนานของเราวันนี้นะคะ ก็คงจะแบบ happy และเต็มอิ่มนะคะ ขอฝากช่อง Lady Jackie ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ได้เหรอ
พูดมาเหมือนแต่วัน
ได้เลยเหรอ
ไป